สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาวเน็ตร้องไห้ตามกุ้งพลอยบุกบ้านศรรามลั่นแม่กล้าทำเพื่อลูก ทำหน้าที่แม่ไม่ขาดตกบกพร่องแม้จะอยู่กันคนละที่สำหรับกุ้งพลอยได้หอบถุงขนมและของขวัญวันเกิดลูกสาววัยสี่ขวบน้องวีจิมาเซอร์ไพรส์แขวนไว้หน้าประตูบ้านโดยกุ้งพลอยได้โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมเขียนข้อความในใจว่าแม่ก็คือแม่รักและคิดถึงลูกเสมอและตลอดไปแม่บุกเข้ามาเลยนะวีจิเพื่อเอาของขวัญวันเกิดมาแขวนไว้ให้ลูกการบุกรุกแค่นี้ถือว่าไม่ผิดครั้งนี้ยืนหน้าบ้านไม่ต้องเรียกตำรวจมาไล่เหมือนครั้งอื่นๆนะคะครั้งนี้แม่มาเพื่อวีจิเลยนะได้แค่นี้ก็หรูแล้วเมื่อเขาไม่ให้คุยผ่านโทรศัพท์ไม่ให้เจอมาหลายเดือนแล้วแม่บุกรักและคิดถึงลูกมากแต่แม่ทำได้แค่นี้จริงๆถึงไม่เห็นหน้าแต่วีจิยืนหนึ่งในใจแม่เสมอนะลูกวันเกิดของเราสองคนปีนี้แปดเมษายนสองห้าหกสองกุล สิบสามเมษายนสองห้าสองหกกุลเชื่อแม่ฟ้าส่งเรามาให้เป็นแม่ลูกกันแม่ก็คือแม่ไม่มีใครมาแย่งตำแหน่งนี้ไปได้แต่คนบนดินเขากำลังให้ความรักของเรามีระยะทางที่ต้องรอเวลาตามที่เขากำหนดไว้ลูกรักเราแยกกันตอนนี้แต่วันข้างหน้าเส้นทางของเราจะกลับมาเจอกันเองถึงตอนนั้นไม่มีใครกีดกันขวางทางเราได้แน่นอนแม่ขอเริ่มต้นชีวิตใหม่แบบไม่มีน้ำตามีแต่รอยยิ้มซ่อนด้วยความเจ็บปวดใครหน้าไหนก็ตามไม่สามารถทำลายความรู้สึกแม่ให้เจ็บปวดได้อีกต่อไปถามว่าอึดอัดไหมเสียใจไหมเจ็บปวดไหมเหนื่อยไหมท้อแท้ไหมพยายามอีกหน่อยสิต้องอดทนอีกนิดบอกเลยว่าเลยจุดนั้นมาแล้วยิ้มค่ะแม่แม่เดินต่อไปท่ามกลางแฟนคลับเขามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากอาทิจะร้องไห้ตามเลยแม่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเห็นมีแต่คนว่าฝ่ายพ่อที่กีดกันแต่อย่าลืมนะคะว่าเราไม่ได้รู้เรื่องลึกของครอบครัวเขาว่าเป็นยังไงทุกอย่างมีเหตุผลไม่ว่าใครเราควรเสพข่าวพอประมาณคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าใจร้ายที่สุดทำไมต้องกีดกันไม่ให้แม่ลูกเจอกันขนาดนี้ด้วยเป็นเราหัวใจแตกสลายไม่มีชิ้นดีแน่แล้วเราก็เชื่อว่าพอน้องวีจิโตขึ้นเขาจะรักแม่มากๆขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ